ไดมอนด์ฟู้ดเสริมทัพหัวเสา 2 ตัวเก่ง ลุยชิงถ้วยสโมสรเอเชีย สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สตัวแทนสโมสรของไทยได้ยืนยันว่า กาญจนากุไทยสงฆ์และสุทินาภาสังสองหัวเสาเข้ามาเสริมทีมในการแข่งขัน PPTV วอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 23 ปี 2023 ที่เมืองวินฟุกประเทศเวียดนาม ไดมอนด์ฟู้ดได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันสโมสรเอเชีย จากการคว้าแชมป์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกในฤดูกาล 2021-22 และยังเป็นครั้งที่ 2 ติดต่อกันของทีม ที่ได้ลงชิงชัยในรายการนี้ หลังจากที่สามารถคว้าเหรียญทองแดงได้ในการแข่งขันเมื่อปี 2022 ที่ประเทศคาซัคสถาน และในช่วงการเตรียมตัวเตรียมทีมไดมอนด์ฟู้ดยืนยันคว้าตัวกาญจนากุไทยสงฆ์ อดีตหัวเสาของทีมในวัย 25 ปีที่อยู่ในชุดคว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกฤดูกาล 2021-22 และยังอยู่ในชุดคว้าอันดับที่ 3 สโมสรเอเชีย 2022 จากทีม RSUVC กลับมาร่วมทีมอีกครั้งในรายการนี้ ซึ่งขณะเดียวกันไดมอนด์ฟู้ดยังเสริมทีม สุทินาภาสังหัวเสาในวัย 23 ปี ที่เพิ่งพาขอนแก่นสตาร์ VC จบอันดับที่ 3 ในรายการแข่งขันไทยแลนด์ลีกฤดูกาล 2022-23 มาร่วมทีมอีกหนึ่งคน ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟแอร์ฟอร์สจะลงสนามเกมแรกในรายการ PPTV วอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ในรายการนี้นะครับก็จะพบกับอันทราย VC จากคาซัคสถาน ซึ่งเป็นรองแชมป์เก่าและอดีตแชมป์ในปี 2021 นัดแรกเราจะแข่งขันกันวันที่ 25 เมษายน 2566 เวลา 14 นาฬิกานะครับ ตามเวลาของประเทศไทย ซึ่งแฟนๆวอลเลย์บอลนะครับ ก็สามารถชมการถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV HD ช่อง 36 นะครับ ก็เอาใจช่วยสองสาวนะครับ ถึงแม้ว่าจะความสูงจะไม่มาก แต่ว่าคุณภาพก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ ในการทำคะแนนนะครับ ช่องเรื่องของผม by ช่างยอดก็ขอเอาใจช่วย 2 นักตบด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆในช่างยอดจะอัปเดตทุกวันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ